สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวโพสต์ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราไว้มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมเคยเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรามาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลย ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินหรืออื่นๆนะครับก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ มาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็จะไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราไว้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ ในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะฮะช่องทางแรกก็จะเป็น QR code สำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเล่อังเปา wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็สามารถนำคริปโตหรือบิตคอยน์ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้ครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆนะครับอยู่ด้านขวานี้เลย สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะฮะผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์ดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับ มาเลือกที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับมาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผม ก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวบน TikTok นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนช่องปริมาณด้านล่างนะครับผมก็คือปริมาณจำนวนยอดวิวที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะ ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 1,000 นะครับสูงสุดอยู่ที่30 ล้านเลยนะครับผม จำนวนขั้นต่ำก็จะขึ้นอยู่กับบริการที่เราเลือกได้นะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเพิ่มเป็นโพสต์ที่ 3 แล้วกันนะครับมียอดวิวอยู่5วิวนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy link post นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผมใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่ 1,000 วิวแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยแล้วเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับเพื่อนๆลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ 1,000 วิวเนี่ยยังไม่ถึงบาทเลยนะฮะ แล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มากดตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะครับผม ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆครับที่เราได้กรอกกันไป หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้ครับ เพื่อนๆมากดที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผมจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับ กดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแนะนำคนอื่นๆได้นะครับ เพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือนะครับมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันได้นะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวโพสต์ที่เราได้เพิ่มไปนะครับตอนนี้มียอดวิวอยู่5วิวนะครับที่โพสต์ที่3นี้นะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับยังอยู่ที่5วิวอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับแต่ทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดวิวโพสต์ขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับที่มีอยู่5วิวนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,375 วิวแล้วนะครับเพื่อนๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผมเรากดกันไปแค่1,000 เดียวเองนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะครับแล้วในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ